สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝนนะคะ วันนี้เนี่ยแม่ฝนเนี่ยจะพาน้องเดลเด็กแสบนะคะ ไปตรวจภูมิแพ้ วิธีการตรวจภูมิแพ้เนี่ยก็มีวิธีต่างๆมากมายเลย แต่แม่ฝนเนี่ยเลือกวิธีนี้มานะคะ เขาเรียกว่าวิธีการตรวจแบบ Skin Test นะคะ เป็นวิธีที่เจ็บตัวน้อยที่สุดแล้วนะคะ การตรวจก็จะเป็นประมาณว่าคุณหมอจะนำหัวเชื้อมาหยดหยดหยดนะคะ แล้วก็เจาะเจาะเจาะเพื่อดูว่าแพ้อะไรบ้าง ทีนี้น้องเดลเนี่ยเขาเคยตรวจไปแล้วตอนอายุหนึ่งขวบนะคะ แต่ว่าแม่ฝนเนี่ยเห็นว่าน้องเดลใกล้จะเข้าโรงเรียนแล้ว ก็เลยอยากรู้ว่าเผื่อน้องเดลจะมีตัวไหนที่หายแพ้ไปแล้วก็ได้ หรือว่าอาจจะมีแพ้เพิ่มขึ้นเดี๋ยวแม่ฝนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากจะไปให้คุณหมอเนี่ยช่วยตรวจเพื่อที่เผื่อถ้าน้องเดลหายแพ้อะไรไปเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวไปตรวจกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเราวาวโด วันนี้เรามาตรวจจีบแบงนะจ๊ะ
อ๋อวันนี้น้องเดลจะมาตรวจภูมิแพ้ โอเค
อืมเจ
โอ็้เจ็บนิดเดียวนิดเดียว ทุกคนคะ ก่อนมาตรวจ Skin Test เนี่ยจะต้องหยุดยาแก้แพ้มาสองสัปดาห์ แต่ว่าน้องเดลเนี่ยเพิ่งทานยาแก้แพ้มาเมื่อวานนี้แล้วแม่ฝนนั้นลืม ก็พาเขาไปตรวจพอตรวจออกมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็เลยต้องมานั่งลุ้นว่าตุ่มภูมิแพ้ของน้องเดลเนี่ยจะบวมขึ้นมาหรือไม่บวมอะคะเราต้องมาลุ้นกันเลยนะ
ไหนดูหน่อย
เจ็
อืม ระหว่างนี้ต้องห้ามเกานะคะ
ตรงนี้ใช่ไหมจุดจุดเนี่ย นี่ขึ้นมาแล้ว
แต่ถ้าแพ้เนี่ยก็คือจะบวมตุ่ยขึ้นมาเลย
เห็นไหมเนี่ย บวมขึ้นมาหนึ่งนะ
ใช่เราเราจะต้องรอเวลาสักสิบนาทีก็คือถ้าแพ้เนี่ยก็จะบวมขึ้นใหญ่
อืม มีอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ระหว่างนี้นี่น้องเดลก็จะนั่งงอนอยู่ตลอด เมื่อกี้ก่อนเข้าห้องเขาบอกแม่ฝนว่าเขาจะไม่ร้องไห้ เขาก็ไม่ร้องไห้นะคะ
เขาก็ไม่ร้อง
แต่เขาก็มีโวยวายว่าเจ็บนิดนึง
เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้าง
เจ็ด
เจ็บใช่ไหม แต่ไม่ร้องใช่ไหม
ไม่หรอ
โอเค เก่งมาก
สิบนาทีผ่านไป ขนาดน้องเดลเพิ่งทานยามาเมื่อคืนนี้นะคะ แต่ว่าผลจากการ Skin Test ก็เห็นอยู่ว่าน้องเดลตุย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  แขนตุยไปหมดเลยดูสิ้
โอ
โอ้โห
ตุย
ปรากฏว่าขึ้นนะคะ
อันนี้ไม่เห็นมีเลย หุย
หรือว่าจะมีอะไรที่หายแพ้ไปแล้วหรือเปล่านะ ตรวจออกมาแล้วมีข่าวดีก็คือน้องเดลอาจจะหายแพ้ไข่แล้ว เพราะว่าไข่เหลือระดับที่น้อยมากเราต้องไปลองกินกันดูนะ
ลองกินเหรอ
ถ้าหายแล้วต่อไปน้องเดลอาจจะกินไข่เจียวไข่ตุ๋นได้เท่านี้น้องเดลเวลาไปเที่ยวก็ไม่น่าห่วงแล้วนะคะ
ข้าวไข่เจียวข้าวไข่
ข้าวไข่ตุ๋นได้กินข้าวกับไข่ กลับมาแล้วนะคะนี่มีเด็กกำลังโชว์โชว์แขนนะว่าเป็นแผลตอนนี้นี่พอกลับมาเนี่ยตุ่มก็ยุบไปแล้วนะคะเหลืออยู่ตุ่มเดียวยังไม่ยุบก็มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะหลังจากตรวจออกมามีบางอย่างที่แพ้ขึ้นมานะคะที่ตุ่มใหญ่สุดที่แขนเลยนั่นก็คือไรฝุ่นค่ะ
ตุ่มเมื่อกี้เลย
ตุ่มใหญ่ๆเลยตอนแรกแม่ฝนก็คิดว่าตุ่มเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบเคยแพ้ที่เคยตรวจครั้งก่อนแล้วแบบใหญ่มากแต่ปรากฏว่าตอนเนี้ย ไรฝุ่นจากครั้งที่แล้วแพ้อยู่นิดเดียวตอนนี้แพ้เพิ่มมาอีกเป็นอีกเป็นหนึ่งเท่าตัวสาเหตุเพราะน้องเดลกระโดดที่นอนนะคะ กระโดดที่นอนแล้วก็เล่นตีหมอนกับป๊าป๊า คือต้องห้ามเลยแม่ฝนก็ไม่รู้มาก่อนแล้วก็เพิ่งรู้ตอนนี้เลยนะคะคุณหมอบอกว่าห้ามเด็ดขาดเหมือนกับ เป็นการกระตุ้นนะคะเป็นการกระตุ้นให้ไปเจอกับสิ่งที่ตัวเองแพ้แบบพอเล่นแล้วก็กระตุ้นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยความแพ้ก็เลยเพิ่มมากขึ้นมีหน้าล่ะเดี๋ยวนี้เกาทุกคืนเลยนะคะ
จามด้วย
ใช่ โอ้โหจากนี้น้องเดลก็จะอดเล่นกระโดดบนที่นอนแล้วนะคะก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆคนไหนนะคะที่รู้ว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้แต่ไม่รู้ว่าแพ้อะไรบ้างนะคะก็แนะนำว่าลองไปตรวจ skin test กันดูได้คือไม่เจ็บมากนะคะน้องก็จะเจ็บแค่นิดๆใช่คลินิกไหนหรือโรงพยาบาลไหนแบบว่าเอาใกล้ๆบ้านนะคะเราก็ไปตรวจเวลาที่แบบพอเราตรวจมาเนี่ยจะได้รักษาได้ถูกทางและเราจะได้เลี่ยงสิ่งที่น้องแพ้นะคะแต่ว่ายังไงนะคะก็อย่าลืมด้วยว่าก่อนที่จะไปตรวจเนี่ยต้องงดยาแก้แพ้นะคะ
หาดูว่าคลินิกไหนเขามีหรือโรงพยาบาล
<laughs> แต่ของน้องเดลเนี่ยคุณหมอบอกว่าน้องสงสัยจะแบบขับออกมาเร็วอะค่ะคือเหมือนลำไส้โตไงยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เอาใจช่วยน้องเดลให้หายแพ้ไวๆนะจะได้กินขนมได้เหมือนคนอื่นเขาใช่ไหม
ได้
โอ้โหตอนนี้ก็กินขนมอร่อยเลยนะ เจ็บไหมบอกพี่ๆหน่อยตรวจอันนี้เจ็บไหม
เด็ก
เจ็บมากไหมครับเจ็บมากหรือเจ็บนิดนึง
เด็ ก เด็กนี่นู
เจ็บนิดเดียว งั้นคลิปนี้ขอตัวไปกินขนมกับน้องเดลก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย